โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับผมนายอนันต์ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Payday 2 นะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในด่านของ First World Bank ในโหมด Death Sentence นะครับผม แล้วก็วันเป็นโหมดวันดาวด้วย ก็ถ้าใครที่ติดตามผมมาก็น่าจะรู้นะว่าผมเคยเล่น Payday The Heist มาก่อนนะครับผม แต่ว่าอันนั้น
Guard,
มันต่างกับอันนี้นะครับผม
watch it. Careful, guard. Oi, guard, watch it.
โดยในโหมดนี้ ผมจะเล่น เป็นโหมด stealth นะครับผม
Guard, stay alert.
ก็นี่จะเป็น gameplay ที่ผมเล่นมาก่อนแล้ว แล้วผมก็มาพูดทีหลังนะครับผม
Watch the camera.
ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะอัพเป็น Payday ไปเรื่อยๆนะครับผม
Here it is. <laughs> Let's nut some skulls.
ตอนนี้เราต้องหาคีย์การ์ดมาเปิดประตูให้ได้นะครับผม manager จะผู้จัดการจะ spawn อยู่ใกล้ๆแถวๆตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะครับผม ถ้าหากตรงนั้นสองตรงนี้ไม่อยู่ ก็ต้องหาตรงอื่นไปครับผม นี้ผมตัดสายไฟของเครื่องตรวจจับแม่เหล็กนะครับผมนะครับผมผู้จัดการอยู่นะครับผมเราต้องจะฆ่าเขาหรือไม่ฆ่าก็ได้ครับผม
Camera, everyone.
ตอนนี้ผมหลุบกล้องไว้ก่อน
Got it! I found the key card. Stay quiet. Feels almost dishonest.
โอเคครับ ต่อไปเกมจะให้เราทำการตัดเครื่องตรวจจับแม่เหล็กนะครับผม 3 เครื่อง ซึ่งผมเปิดไปแล้ว 2 เครื่องครับผม
Guard, watch it.
ตรงนี้คือผมจะวาง <laughs> ทิปไม้นะครับผม แต่พอดีมันกาดมันจะมาเห็น
Guard, stay back.
ก็เลยวางผิดไปก่อนครับผมห้องนี้ใช้เป็นที่เก็บศพได้นะครับผม แต่ว่าต้องปิดหน้าต่างก่อนนะ โอเค ผมก็ทำการวางทิปไม้เวลากาดเดินมาจะได้สังเกตเห็นนะผม
Is this thing on?
Guard.
I can get you through the gates, but only after you find a 4-digit key code. We can't use mine or they'll know it was me.
โอเคครับ สายของเราบอกว่าต้องมีโค้ดก่อนนะครับผมถึงจะ เข้า
Will do.
เขาเรียกว่าห้องเก็บเงินก่อนได้แล้วผม หารหัสเอานั่นเองครับผม
Move, you slow wanker. Camera over there.
Here's the code. 1138. We got what we need to get through the gate.
Guard, stay quiet.
Now, meet with the insider.
Watch out, guard.
Coming from floor 2, heading to the gates. See you there.
Oi, guard, watch it. I got it! Guard. Look out, guard. Guard, watch it. Get him off.
<laughs> ตรงนี้คือผม เผลอไว้นะผมมองไม่เห็นว่ามันมี การ์ดอยู่
I wish there was a little excitement here,
แล้วผมวิ่ง มาทันพอดีก็
The
but there isn't.
เลย
guards are gone. Get to the gates.
ยิงมันไปก่อนนะผม
I'm waiting at the gates. Hurry up!
จริงๆการ์ดในประตูด้านหน้า วอลเอ้ยไม่ใช่วอลสิ ด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องฆ่าก็ได้นะผม ให้เก็บ การฆ่าการ์ดเอาไว้ ใน
Guard, stay quiet.
ประตูเก็บเงินก่อนดีกว่านะผม เผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเราเจอการ์ดแบบผมเนี่ย เราจะได้มี การตอบวอลได้ครบพอดีครับผม แต่ว่า คือ save ไว้อย่างก่อนอย่างต่ำคือ3วอลนะ
Look out, guard.
ครับผม
Okay, I'm at the gates. Meet me there. I'm waiting at the gates. Hurry up!
The gates protect the vault area. You have the code, right?
Punch in the code.
It's an older code, but it checks out.
I got it! Guard. Oi, guard, watch it. We're in.
You're through. But I saw nothing, right?
Next, we need to gain access to the main vault. It's controlled by two keycard terminals, and each needs
Smile for the camera. Look out, guard.
ตรงนี้จะ มีประชาชน
activating within seconds of the other.
อยู่ 2คนนะครับผม
So find keycards.
ซึ่ง มันจะสปอนตรงนี้หรือไม่ก็สปอนตรงด้านในประตูนะครับผม
Guard.
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงไว้ก่อนนะผมให้เก็บการ์ดให้หมดก่อน แล้วค่อยมาจัดการ
Guard, stay quiet.
ประชาชน2คนนี้ทีหลังครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยในโหมดถ้าเป็นโหมดตั้งแต่ไม่เฮมขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมจะมีการ์ด3คนนะผม
Look out, guard.
ผมถึงได้บอกว่าให้เก็บวอลไว้3อันก่อนนะครับผม
Keycards will be around here somewhere.
เราจะได้สเตลสบายไม่ลำบาก เรื่องการแบกเงินทีหลังนะครับผม
Watch out, guard.
ตรงนี้ก็ถ้าจะวิ่งผ่านแล้ว ก็
Careful, guard.
พยายามหา cover ดีๆก่อนไว้นะครับผม เพราะว่ากล้องมันเยอะ
Guard, stay quiet. Guard, stay quiet.
พยายามสังเกตการ์ดด้วยนะครับผม มันจะมีการ์ดอยู่3คนข้างล่างครับผม
Look out, guard.
และตรงนี้ก็จะเป็นคนเฝ้ากล้องนะครับผม ซึ่งผม
Body bag case deployed.
วางกระเป๋าไว้ เพราะว่ากระเป๋าเก็บศพไม่พอครับผม
Don't alert the guard.
เราจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้ครับผม แต่ผมแนะนำว่าให้ ฆ่าไปก่อนเลย
Civilians can do a lot of good for you, as long as you got them under control.
Careful, guard.
การ์ดตรงนี้คือ ถ้าเราจะฆ่านะผมให้เราฆ่าโดยที่ไม่มีการ์ดคนอื่นมาเห็นก่อนนะผม
Look out, guard.
ผมก็เลยบูท ยิงบูทลงไปข้างล่าง
Things here, same as they ever were, Control.
ซึ่งการ์ดอีกคนกำลังมา <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเรายิงการ์ดลงมาข้างล่างแล้ว การ์ดคนอื่นมันก็จะไม่เห็นแน่นอนครับผม
Look out, guard. Watch the camera.
พยายามสังเกตการ์ดไว้ด้วยครับผมว่าการ์ดจะเดินมาหรือเปล่า ถ้าการ์ดยังไม่เดินมาก็ เราก็เก็บการ์ดอีกคนนึงได้เลยครับผม
Stand down, Control. Everything is in the green here.
ก็ตรงนี้จะมี มันบอกให้เราหาบัตรเคไม่ใช่บัตรดิ คีย์การ์ดนะครับผม2อัน
Guard, watch it.
ตรงโต๊ะนั้นจะมีอันนึง ถ้าตรงโต๊ะไม่มีก็แสดงว่า ตรงตู้
Keycards will be around here somewhere.
Found a key card.
เคาน์เตอร์ด้านหน้านั้นจะต้องมีครับผม อย่างตรงนี้นั่นเอง ส่วนการ์ดตรงนี้ผมเลือกที่จะ
Now that you've taken a hostage, the police assault is going to take more time.
dominate มันนะครับ ผม ก็คือ ทำให้มันยอม
Just some drunks.
ถ้าเรา
They've moved on now.
กดทันเวลาพอดีการ์ดมันก็ จะยอมทันนะครับผม
Everything is A-okay.
ซึ่งผมจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้ แต่ว่าผมเลือกที่จะ dominate มันเอาไว้นั่นเอง
Watch out, CCTV.
ส่วนประชาชนตรงนี้
Down on the ground!
จะควบคุมหรือไม่ควบคุมก็ได้นะผม
On the ground! On the ground!
แล้วแต่ใจเลย ต่อไปให้เราทำการเสียบคีย์การ์ดเข้าไปนะผม แนะนำว่าให้เก็บคีย์การ์ดข้างนอกก่อน เสร็จแล้วก็ให้เสียบตรงนี้ครับผม แล้วก็หยิบคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งไปเปิดประตูข้างหน้านะผม ซึ่งผมก็จะเปิดเนี่ย
I got a
Now swipe the vault
อย่าง
key card.
key panel, come on.
เราต้องเปิดอย่างรวดเร็วนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวประตูมันจะปิด
Let's get it cracked open.
And voila!
Yes! Fucking yes! Oh, look at all that. Making me all buttery.
There it is, neatly stacked. Well, you're robbers, ain't you? Get robbing.
Yes! Fucking yes! Time to go.
Once you've got your fill, throw the bags through that vent by the elevators. Don't worry, you'll see him again soon.
Hurry up!
That's one.
Come on, grab a bag, you shites.
That's two. That's three. See that vent by the elevator? That's where you gotta stash the bags. That's four. That's five. That's six. Remember, stash the loot in the vent. That's seven.
That's 8.
ตรงนี้ผมเลือกที่ จะ
Now, ready to bail?
วิ่งไปหา
Just meet our insider man.
สายของเราก่อนนะผม
She'll show you the way out.
เพื่อให้ สายของเราเดินไปตรงประตูก่อนนะผม แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยกลับมาเก็บเงินทีหลัง
Keep 'em coming.
Psst, guard, stay quiet.
ก็เวลาเดินก็ระวังหน่อยครับผม กาดเกมนี้มันเดินเพ่นพ่าน
Oi, guard, watch it.
เต็มไปหมดเลย
Guard, stay back.
So, did you? Better not tell me.
Watch the camera.
Less I know, you know?
<laughs> ตรงนี้คือบั๊กนะครับผม สายของเรามันเดินมาเสียงมันมาแล้ว แต่ตัวมันยังไม่เดินมาเลย
Guard, watch it.
ก็เลยต้องรอก่อนนะครับผม มันเป็นเพราะบั๊กที่ผมวิ่งมาก่อนจะเก็บกระเป๋าทั้งหมดนะครับผม นะครับผม เดินมาแล้ว <laughs> มันบั๊กครับผม ส่วนข้าวของเกมนี้ก็พังบางอย่างก็พังได้นะผมอย่าไปพังพวกกระจก กระถางต้นไม้นี่พังได้หมดนะผม
Look out, guard.
เวลาเดินมาตรงนี้ก็ระวังหน่อยครับผมถ้าหากว่ากาดเดินมา
Oi, guard, watch it.
แล้วเราไม่มีทางออก นี่ หมดเลยนะผมเพราะว่าผมใช้การตอบบัวไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
Inside!
All right, head through the opposite office and then head down.
Shite, I'm fucking shitting bricks over here.
Come on, get out of here.
ตรงนี้ก็ให้เรา
Probably people working here. Keep an eye out.
เลือกที่จะฆ่าคนหรือไม่ฆ่าคนก็ได้ผมเพื่อ ไม่ผ่านตรงนี้ไปครับผม
On the ground! Down on the ground! Down! Get down!
แต่ตรงนี้ผมคิดว่าคงยังไงคงไม่ทันก็เลยฆ่าตำรวจ2คนนี้ก่อนนะผม
On the ground!
แล้วเดี๋ยวค่อยมาตอบประชาชนทีหลังครับผม
On the ground! On the ground! Down! Get down!
ที่ผมยิงนี่เพราะว่าเชือกมันหมดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เชือก cable tie หมดนะครับผม แล้วก็ตรงเซฟที่ผมเปิดไปเนี่ยมันคือ หนึ่งใน achievement นะผม ก็คือ AU ticket นะผม
Down the stairs.
ผมไม่แน่ใจว่า spawn ในระบบ
Down, down!
ในโหมด ความยากระดับต่ำหรือเปล่าแต่ความยากระดับสูงจะ
Right.
spawn ให้นะครับผม ต่อจากตรงนี้ก็คือ
This is the place.
เราก็
There, leg it.
ส่งกระเป๋าเงินได้เลยนะผม หลังจากนั้นก็จบภารกิจได้เลยครับผม
That's one. That's two.
Quickly, lad, quickly!
That's three. That's four. That's five. That's six.
Fucking get a move on.
That's seven. That's eight.
We're We gotta get out of here.
Keep 'em coming.
Move it, shitebag, move it!
Come on, you lazy shite.
That's all of them. Let's get out of here.
โอเคครับ เมื่อเก็บเสร็จแล้วก็ไป รอเซฟก่อน เปิดให้ก่อนนะผม จริงๆผมจะเดินจบภารกิจเลยก็ได้นะ แต่ว่า เอามาเอาของกันด้วย <laughs> ก็เมื่อกี้ดิว สว่านเรามันพังครับผม แต่ว่าผมมี skill ซ่อม มันก็เลยซ่อมตัวเองได้ครับผม
Hurry up!
นะครับผม อีก แล้วก็เราจะได้เซฟ ตู้เซฟปลดล็อก skin ฟรีด้วยนะครับผม ถ้าได้รับ achievement นี้ แต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวครับผม ก็วิ่งจบภารกิจได้เลย
<laughs> That's
And that's how you do it. Textbook execution.